สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูแหม่มสมใจทีกา สอนวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ สำหรับในวันนี้เรามาพบกันในคลิปวิดีโอเรื่อง Telling the time คือการบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้กัน เรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับจำนวนคือ number นะคะ พร้อมแล้วไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ ออกเสียงตามด้วยนะคะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve อีกครั้งนะคะ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve คำศัพท์เกี่ยวกับจำนวนนี้นะคะ เราจะนำไปใช้ในการบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Telling the time คือการบอกเวลาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จะมีสองลักษณะด้วยกัน คือ การบอกเวลาแบบไม่มีเศษนาที กับการบอกเวลาที่มีเศษนาทีค่ะ ไปดูกันนะคะว่าการบอกเวลา เราจะต้องมีสิ่งใดที่ใช้ในการบอกเวลาคะ ค่ะ This is a clock. It has two hands. นี่คือรูปนาฬิกานะคะ นาฬิกาเด็กๆสังเกตไหมคะ บนหน้าปัดนาฬิกาจะมีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัวเลขคะ ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมดอยู่ สิบสอง ตัวเลข ในภาษาอังกฤษจะบอกเวลา คือเป็นเวลา หนึ่งถึงสิบสอง นะคะ บนหน้าปัดนาฬิกาจะมีเข็มอยู่ สอง เข็มคือเข็มสั้นกับเข็มยาว เข็มนาฬิกาเรียกว่า hand เข็มสั้นเรียกว่า short hand เข็มยาวเรียกว่า long hand เข็มสั้นใช้บอกเวลาเป็นชั่วโมงค่ะ เข็มยาวใช้บอกเวลาเป็นนาทีค่ะ เด็กๆไปดูกันนะคะว่าวิธีการบอกเวลาที่ไม่มีเศษนาที คำว่านาทีเราจะสังเกตที่เข็มยาวค่ะ เข็มยาวบอกนาทีจะชี้ที่เลข สิบสอง เข็มยาวจะตรงเลข สิบสอง คือไม่มีเศษนาที เพราะเป็นเวลาเต็มชั่วโมงนั่นเองค่ะ ส่วนเข็มสั้น เข็มสั้นจะใช้บอกเวลาว่ากี่โมงหรือกี่นาฬิกานั่นเอง มันจะชี้ตรงที่เลข หนึ่ง ถึงเลข สิบสอง นะคะ ถ้าสมมติว่าเข็มสั้นเดินไปตรงเลข หนึ่ง นะคะ ก็คือเป็นเวลา หนึ่ง นาฬิกา เราจะเขียนตัวเลขดิจิตอลได้ดังนี้นะคะ ตัวหน้าเราจะใช้เป็นเข็มชั่วโมงนะคะ คือเข็มสั้น ส่วนด้านหลังเป็นเข็มนาที คือเข็มยาว เวลาที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนาฬิกาตรงนี้ก็คือเข็มยาวชี้เลข สิบสอง เข็มสั้นชี้เลขหนึ่ง เราก็จะใส่ว่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หมายถึง หนึ่ง นาฬิกาหรือ one o'clock แต่ถ้าเมื่อไหร่เข็มสั้นเดินถัดไปตรงเลขสอง ก็จะเป็นเวลา สองจุดศูนย์ศูนย์ หรือ สอง นาฬิกา two o'clock ส่วนถ้าเข็มสั้นชี้ตรงเลขสาม ก็คือ สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ สาม นาฬิกา หรือ three o'clock นั่นเองค่ะ ชี้ตรงเข็มสั้นชี้ตรงเลขไหนก็จะบอกคำศัพท์หมายเลขนั้นเลยนะคะ จนถึงเลข สิบสอง นะคะ ไปดูคำถามที่ใช้ในการถามเกี่ยวกับเวลา เราก็จะถามว่า What time is it? หมายถึงว่ามันคือเวลาเท่าไหร่หรือตอนนี้กี่โมงแล้ว วิธีการตอบก็จะตอบได้ว่า it is หรือ it's นะคะ it เป็นรูปย่อของคำว่า it is ตามด้วยตัวเลขเข็มสั้นคือเข็มชั่วโมงนะคะ ลงท้ายคำว่า o'clock เพราะเป็นเวลาเต็มชั่วโมงคือไม่มีเศษนาทีนั่นเองค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคคำถามและคำตอบเกี่ยวกับเวลากันนะคะ เด็กๆดูเวลาที่ปรากฏอยู่นี้ คือเด็กๆทราบไหมคะว่าคือเวลาเท่าไหร่คะ ดูเข็มยาวชี้เลข สิบสอง เข็มสั้นชี้เลข เจ็ด คุณครูมีประโยคคำถามถามเด็กๆนะคะว่า What time is it? หมายถึงว่า ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ เวลาตอบเราจะตอบได้ว่า It is seven o'clock เราตอบ seven เพราะเข็มสั้นชี้เลข เจ็ด มันคือเวลา เจ็ด นาฬิกานะคะ ภาพต่อไปค่ะ What time is it? เด็กๆตอบได้ว่าอย่างไรดีคะ It is two o'clock มันคือเวลา สอง นาฬิกา สอง หรือ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ภาพต่อไปนะคะ What time is it? ตอบว่า It is five o'clock มันคือเวลา ห้าจุดศูนย์ศูนย์ หรือ ห้า นาฬิกานั่นเองค่ะ What time is it? หมายถึง It is eight o'clock มันคือเวลา แปด นาฬิกา หรือ แปดจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ What time is it? ตอบว่า It is three o'clock มันคือเวลา สาม นาฬิกา หรือ สามจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆลองมาตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบตัวเองว่าตัวเองเข้าใจ นักเรียนเข้าใจบทเรียนที่เรียนมาแล้ว หรือไม่คะ คุณครูมีประโยคคำถามว่า What time is it? คุณครูจะมีภาพนาฬิกาให้เด็กๆดู หก ภาพนะคะ แล้วเด็กๆลองตอบคำถามว่า ภาพแต่ละภาพคือเวลาเท่าไหร่ Number one What time is it? อันนี้คือตัวอย่างนะคะ It is five o'clock ก็คือตอบเวลาห้านาฬิกาอ่ะทีนี้จะเหลืออยู่ห้าภาพนะคะ Number two What time is it? ตอบว่า ใช่แล้วค่ะ It is seven o'clock คือเวลาเจ็ดนาฬิกานะคะ Number three What time is it? It is twelve o'clock ถูกต้องแล้วค่ะ ผ่านไปสามภาพแล้วนะคะ ต่อไป Number four What time is it? It is four o'clock. Number five What time is it? It is eight o'clock. Number six ภาพสุดท้ายนะคะ What time is it? It is ten o'clock นะคะ คุณครูรู้นะคะว่ามีเด็กๆหลายคนตอบคำถามได้ถูกต้องทั้งหกภาพเลย ถือว่าเก่งมากเลยนะคะ แต่ถ้ามีข้อผิดพลาดบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สรุปได้ว่าการการบอกเวลาที่ไม่มีเศษนาที ให้เด็กๆสังเกตเข็มยาว เพราะเข็มยาวเป็นเข็มนาทีจะชี้ที่เลขสิบสอง ก็คือเป็นเวลาเต็มชั่วโมงจะไม่มีเศษนาทีนะคะ ส่วนเข็มสั้นบอกชั่วโมงจะชี้ที่เลขหนึ่งถึงสิบสอง ก็คือจะบอกว่าเป็นเวลากี่นาฬิกาหรือกี่โมงนั่นเองนะคะ ซึ่งมีประโยคคำถามว่า What time is it? ก็คือมันคือเวลาเท่าไหร่ ตอบว่า it is หรือ is ตามด้วยตัวเลขเข็มสั้น คือเข็มชั่วโมงลงท้ายด้วย o'clock เอาละค่ะ จากที่เราเรียนมาทั้งหมดนี้ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองหรือนักเรียนเข้าใจเพียงไหนแค่ไหนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน English Exercise นะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แบบฝึกหัดที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ ให้นักเรียนดูภาพนาฬิกาแล้วเขียนบอกเวลา จับคู่ภาพนาฬิกากับประโยคบอกเวลา และก็บอกวาดภาพนาฬิกากับประโยคบอกเวลานะคะ เด็กๆทำแล้ว แต่หากมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจ นักเรียนศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้จากใบความรู้ หรือในหนังสือ English Exercise หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ สำหรับวันนี้ การเรียนรู้เกี่ยวกับการบอกเวลาที่ไม่มีเศษนาที ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย